อ่าฮะสวัสดีเจ้าทุกคน มาพบมาเจอกับ Chajen สายลุยเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้จะพาทุกคนมาซอกคอเอื้องแล้ว หรือภาษาไทยเป็นห้องดอกนางแล้วนะเจ้า มีประโยชน์ขนาดเจ้าดอกเอื้องแล้วนะเพราะมันออกจากต้นดอกเอื้องแล้วเรามารับประทานกิน วิตามินซีสูงมากเจ้า และก็หายากตัวเจ้า จะหาได้ในโซนภาคเหนือเยอะเจ้า เพราะว่าจะออกตามแถวน้ำดิบเจ้า อุดมสมบูรณ์เย็นๆเนี่ยจะออกดีเจ้า วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเซาะพอโดยอ้างแล้วกันนะเจ้า นี่ก็นี่คือหนทางเจ้า เส้นทางที่เราเดินขึ้นไปเจ้า ค่อนข้างจะลำบากหน่อย แต่กันได้เดี๋ยวจะให้ดูเส้นทาง นี่ไงเด้อ เส้นทางแบบโหดหน่อยเจ้า แต่กะ มันคืออาชีพของเราไปแล้วเจ้า ถ้ามาเซาะมาหาก็ไม่ได้กินเจ้า อันก่อนที่เราจะไปรุ่นไปดูด้วยกันว่า มีดอกเอี้ยงแล้วหรือไม่ก็ขอฝากทุกคนนะเจ้าช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Chajen สายลุย หาคลิปใหม่ๆมาให้เราได้ดูได้ชมกันนะเจ้า จะได้ก็ขอฝากทุกคนด้วยนะเจ้า เดี๋ยวเจอกัน โอ้โหแล้วปัญหาที่ไม่คิดคาดคิดคาดฝันก็เกิดขึ้น เกียร์รถหักเจ้าทุกคน เกียร์รถเบาะจะไปจะได้นะ โอ้โหจะได้เกียร์รถหักแล้วเด้ออุปสรรคย่อมมีเสมอ ไปหาวิธีเอาก่อนเจ้าอ่าแล้วแล้วปัญหาก็มีทางออกเสมอ นี่ไงกิมล็อกช่วยได้ กันเกียร์อยู่ตรงนี้ ลุย โอ้หมูหมูนอนมงบวกเจ้ากำลังออกไปตะกี้เนี่ยดูคุณขนาดเลยเขากินอาหารเสร็จแล้วแล้วเขาจะมานอนบวกเพื่อแก้คันนี่ไงเจ้าทุกคน ดอกเอี้ยงแล้วที่เราตามหา และตอนนี้เราก็มาถึงจนได้เจ้า โอ้โชคดีขนาดเลยเจ้า อันนี้คือต้นของเขาเจ้า โอ้ต้นกำลังออกกำลังงามกำลังเขียว ดอกกำลังตูม ธรรมชาติที่สุดเลยเจ้าทุกคน โอ้นี่หำเจ้าอืมสวยสวยสวยอันนี้คือผลงานของเราวันนี้นะเจ้า อันนี้แค่ครึ่งหนึ่งส่วนหนึ่งอะเจ้า เก็บได้แล้วก็เอามาใส่ถุงเจ้า โอ้ทุกคน อันนี้คือเม็ดมันเจ้า เม็ดดอกเอี้ยงแล้วเจ้า เม็ดดอกนางแล้วเนี่ย เนี่ยเจ้าเอาละเจ้าทุกคน คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเต้าอี้นะเจ้า ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อ Chajen สายลุยนะเจ้า